ปัญหายอดฮิตค่ะในเรื่องของวางเงินจองวางเงินดาวไปแล้วแล้วเรากู้ไม่ผ่านสามารถเรียกเงินคืนจากทาง Developer ได้หรือเปล่ามาฟังคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะจิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะวันนี้นะคะก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะมากับทนายคู่ใจนะคะพอดีตัวเองก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อคอนโดค่ะแล้วไม่สร้างสร้างไม่เสร็จเงินดาวเงินจองที่เราวางไปแล้วสามารถเรียกคืนได้หรือเปล่านะคะวันนี้เลยเรียนเชิญนะคะทนายมาร่วมพูดคุยกันในประเด็นนี้ค่ะเดี๋ยวยังไงให้ทางคุณเจตนะคะแนะนำตัวเองก่อนค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมทนายเจษฎาปิยะสุวรรณวานิชนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าทนายเจตก็ได้นะครับ
ค่ะก็เนาะเราทำเรื่องเคสด้วยกันอยู่เรื่อง
ครับ ครับผม
ไม่บอกแล้วกันว่าเป็นเรื่องอะไรแต่วันนี้จิ๊บหยิบยกเรื่องประเด็นที่ทางแฟนเพจเข้ามาถามกันเยอะมากคือเรื่องของเงินจองเงินดาวที่เราซื้อกับทางโครงการไว้แล้วเนี่ย
<laughs> ครับ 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 ครับ
ปกติแล้วค่ะคอนโดเนี่ยเวลาก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยบางทีเราไปซื้อช่วง presale
ครับ
โครงการยังไม่สร้าง
ครับ
หรืออยู่กำลังการก่อสร้าง
ครับ
ทีนี้จิ๊บขอแยกเป็น2ประเด็น
ครับ
ประเด็นแรกคือเงินที่เราจองไปแล้วทั้งหมดเงินดาวที่เราผ่อนชำระกับทางโครงการไปแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเราเกิดกู้ไม่ผ่านตอนตึกเสร็จ
ครับ
เราสามารถไปเรียกร้องเงินคืนได้หรือเปล่าคะ
ครับ ในส่วนของเงินจองเงินดาวเนี่ยจริงๆแล้ว เราต้องแยกเป็นตั้งแต่สัญญาแรกก่อนนะครับก็คือตัวเงินจองนะครับแล้วก็เงินทำสัญญา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของเงินดาวนะครับถ้าเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
เงินจอง เป็นการทำสัญญาเพื่อที่จะเราจะเข้าทำสัญญาจะซื้อจะขายนะครับพอเราเข้าทำสัญญาจะซื้อจะขายเสร็จ ก็จะเป็นสัญญาที่จะบอกว่าเราจะต้องเข้าทำสัญญาซื้อขายหรือรับโอนกรรมสิทธิ์ในห้องชุดนะครับ
อืม
ในระหว่างผ่อนดาวเนี่ยก็คือตามสัญญาจะซื้อจะขายเราก็จะผ่อนดาวไปตามงวดนะครับตัวนี้เราก็จะไม่มีปัญหานะครับระหว่างนี้พอใกล้ๆครบกำหนดชำระเราก็ติดต่อขอกู้ธนาคารธนาคารปฏิเสธเราว่าเครดิตคุณไม่ดีกู้ไม่ผ่านนะครับพอกู้ไม่ผ่านเสร็จคุณก็
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอยกเลิกสัญญากับทาง developer นะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะ ให้สัญญาสิ้นสุดลงนะครับแล้วขอคืนคราวนี้คำถามคุณจิ๊บคือว่า
อืม
เงินจองเงินทำสัญญาและเงินดาว3ส่วนนี้จะขอคืนได้หรือไม่ต้องดูที่สัญญาถ้าในสัญญามีระบุข้อสัญญามีการตกลงกันก่อนว่า อ่ะพอเราผ่อนดาวครบ แล้วเราจะติดต่อกู้ธนาคารนะครับถ้ากู้ไม่ผ่านคุณต้องคืนเงิน ถ้ามีระบุเป็น
ค่ะ
wording ในนั้นไม่มีปัญหาเลยนะครับ
อื
คือถ้ากู้ไม่ผ่าน
ม
ก็สามารถที่จะขอคืนได้นะครับมีบาง
ค่ะ
developer เขาก็จะช่วยกู้ นะครับเพื่อที่จะเขาจะได้โอนกรรมสิทธิ์แล้วได้เงินก้อนจากธนาคารขึ้นมานะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดไม่มีระบุในสัญญาเนี่ยแน่นอนละเงินจองกับเงินทำสัญญาเนี่ย
ค่ะ
แทบจะขอคืนไม่ได้นะครับเพราะถือว่าเป็นเงินมัดจำ
อืม
นะครับเป็นเงินมัดจำที่คุณจะต้องปฏิบัติตามสัญญาจะซื้อจะขายคือรับโอน
อืม ค่ะ
แต่ในส่วนของเงินดาวน์นะครับเงินดาวน์ในทางกฎหมายมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของราคาทรัพย์ถ้าคุณไม่ได้ทรัพย์มาเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะริบเงินส่วนนั้น
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องแยกกันนะคะว่าปกติแล้วเวลาเราไปซื้อคอนโดเนี่ยจะมีเงินจองก่อนซึ่งเงินจองโอ้โหตอนนี้นะคะช่วงโควิดก็จองกันน่ารักน่ารัก 909 999 บาทก็มีนะคะหรือว่าเป็นหลักหมื่น
ครับ 5,900 900 เลยนะ อืม ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเงินจองจะเป็นหลักหมื่น
ครับ
ตัวที่2คือเงินทำสัญญาอันนี้บางทีก็เป็นหลักแสน
ครับ ครับ
นะคะ อย่างเช่นสมมุติซื้อ3ล้านอาจจะวางเงินทำสัญญาแสนหนึ่ง 200,000นะคะ
ครับ
แล้วก็มีการผ่อนดาว ซึ่งการผ่อนดาวเนี่ยแล้วแต่โครงการอีกว่าเขาจะแบ่งงวดในการผ่อนชำระเงินดาวเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของราคาอสังหา
ครับ ครับ ครับ
เช่น 7% 10%
ถูกต้องครับ
ซึ่งการที่เราเนี่ยจะขอคืนตรงนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยเงินจองกับเงินทำสัญญาเราจะไม่สามารถที่จะไปขอคืนได้
ขอคืนได้ ครับ
สุดท้ายก็เหลือแต่เงินดาวที่เราจ่ายไป
ครับ ครับ
ทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยในสัญญาระบุไหมคะว่าขอคืนได้หรือเปล่า
คือในสัญญาแทบจะไม่ระบุนะครับโดยทั่วๆไปจะไม่ระบุ
แล้วในทางปฏิบัติเนี่ยที่เข้าใจว่าทุกโครงการเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าสัญญาที่ต้องออกโดยที่มีกฎหมายควบคุมอช
อ๋อครับ
เท่าไหร่นะคะอช
อช 22กับ23 ครับ
22 23ที่จะเป็นสัญญาระบุว่าต้องมี
ครับ
ข้อความอะไรบ้าง
ครับ
ในนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ได้มีระบุว่าริบได้หรือริบไม่ได้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับในอช22ก็จะมีไม่มีระบุในเรื่องกู้ไม่ผ่านจะคืนเงินไหมแต่เขาก็จะระบุในเรื่องของเงินดาวน์เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นหน้าที่ของทางฝั่งลูกค้าหรือผู้บริโภคว่าคุณมีหน้าที่ต้องผ่อนดาวน์ คุณมีหน้าที่ต้องรับโอนกรรมสิทธิ์ในผ่อนดาวน์ก็จะมี3ข้อย่อยเลยหากกำหนด ชำระเงินดาวน์เป็นงวดเดียว
ค่ะ
บางคอนโดสร้างเสร็จละ ถูกไหมฮะกำหนดเงินดาวน์งวดเดียวเลย 10%
ค่ะ
ถ้าคุณผิดนัดคือผิดนัดนี้งวดนี้ทั้งงวด กับกรณีที่2ถ้า กำหนดผ่อนเงินดาวน์แต่น้อยกว่า24งวดก็คือจะต้องผิดนัดไม่น้อยกว่า 12% ของมูลค่าเงินดาวน์ที่คุณต้องผ่อน กับกรณีสุดท้ายซึ่งเป็นกรณีที่จะพบเห็นทั่วไปคือผ่อนดาวน์เกิน24งวดตั้งแต่ 24งวดขึ้นไปนะครับแต่ถ้าคุณผิดนัดเกิน3งวดติด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้
หมายถึงฝั่ง developer สามารถบอกเลิกสัญญาเราได้
ครับแต่ไม่ใช่บอกเลิกได้ทันที
ต้องส่งจดหมายเตือน
ถูกต้องและหนังสือบอกกล่าวต้องให้ระยะเวลากับ ลูกค้าไม่น้อยกว่า30วันนับจากวันที่ลูกค้าได้รับหนังสือบอกกล่าวฉบับนั้น
โเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินดาวน์ไม่ได้ยึดกันง่ายๆ
ครับ
มันก็จะมี process พอสมควร
ครับ
จิ๊บได้ข่าวมาว่าเหมือนกันว่าบางคนเนี่ยในช่วงก่อนโควิดเขาสามารถผ่อนชำระได้แบบปกติอย่างเช่นเดือนละ10,000
ครับ
บาท
ครับ
แต่พอช่วงโควิดมีหลายโครงการนะคะที่เขาเหมือนลดเรื่องของเงินผ่อนดาวน์ลง
อืมน่ารักมากครับ
ช่วยลูกค้าอย่างเช่นอาจจะเหลือครึ่งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับดีมากเลยครับ
ก็ลองไปคุยกันดูนะคะ คือจิ๊บไม่ได้บอกว่าเป็นแนวทางว่าแบบโหเขาจะสามารถทำให้ได้สำหรับทุกเคส
ครับ ครับ
ถ้าเกิดคุณมีความประสงค์ที่จะยังซื้ออสังหาก็ยังสามารถที่จะไปคุยหรือต่อรองกับทาง developer ได้
ครับ
แต่ที่เจอหนักที่สุดคือช่วงเนี้ยเราซื้อคอนโดเมื่อ2ปีที่แล้วซื้อตอน
ครับ
presale
ครับ
แล้วด้านมาเสร็จช่วงโควิดพอดี
<laughs> ครับ
โดนลดเงินเดือน
อ๋อ
โดนออกจากงาน
ครับ
แล้วทำยังไงในเมื่อมันกู้ไม่ได้ เงินสดก็ไม่มี เงินกู้ก็ไม่ได้ เงินเก็บก็ไม่พอ
อันนี้อาจจะต้องในความคิดผมนะฮะว่าโอเคก่อนตอนที่เราทำสัญญาเนี่ยเราอยู่ในสถานะอยู่ในภาวะที่กำลังเราเต็มร้อยนะครับแต่พอเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
ส่งหนังสือขอยกเลิกสัญญาถ้าคิดว่าไม่ไหวอย่าทิ้ง
ค่ะ
นะครับอย่างแรกเลยต้องไม่ทิ้งนะครับ
ค่ะ อืม
ส่งหนังสือแจ้งเขาว่าเราไม่ไหวเราขอระยะเวลาอาจจะขอระยะเวลาอีกกี่เดือน โดย ขอผ่อนกับทางเขาโดยตรงก่อนเป็นการต่อรองมากกว่าเป็นการเหมือนว่า
อ่า ค่ะ
พูดคุยเราส่ง
อย่าอยู่ๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
อย่า อยู่ใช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 ่ <laughs> ชอบมากเลยครับอยู่ๆไลน์ไม่ตอบนะครับ
<laughs>
ก็คือเป็นข้อแนะนำมากกว่าว่าเราส่งจดหมายไปเกิด
ค่ะ
ข้อเท็จจริงแบบนี้เราออกจากงานเราถูกลดเงินเดือน สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับอย่างน้อยก็เป็นการสร้างหลักฐานให้เราถ้าเราจะต้องฟ้องร้องขอเงินคืน
ค่ะ ค่ะ
เรามีเหตุจำเป็น
อ๋อ
นะครับก็เป็นการเก็บหลักฐานเก็บอาวุธไว้นะครับขอความเห็นใจจาก
ค่ะ
developer ว่า ขอเลื่อนระยะเวลาการโอนไปอีกสักปีหน้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นการพูดคุยกันนะครับ
อืม ค่ะ ซึ่งเอกสารทั้งหมดนี้ต้องให้ทนายเป็นคนร่างหรือเราสามารถร่างเองได้คะ
เออ เบื้องต้นถ้าเป็นตัวนี้ผมแนะนำร่างเองได้เลยนะครับอาจจะเป็นการปรึกษาถ้ามี
ค่ะ
ผู้รู้กฎหมายก็ปรึกษาแต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้มีกฎหมายตายตัวนะครับเป็นหนังสือเหมือน ขอเลื่อนระยะเวลาการโอนเนื่องจากข้อเท็จจริง1 2 3 4อะไรอย่างนี้ครับหรือถ้าจำเป็นจะต้องยกเลิกสัญญา
ค่ะ ค่ะ
ก็ยกเลิกสัญญาได้เลยอันนี้อาจจะต้องปรึกษาทนายนิดนึงนะครับว่าเราจะขอยกเลิกสัญญาและขอเงินคืน
ค่ะ
developer จะลิฟสักส่วนหนึ่งแต่น้อยหน่อยได้ไหมก็เป็นไปได้ก็เหมือนต้องพึ่งพากันเนาะเมื่อเรามีเงินเราก็จะกลับไปซื้อโครงการเขาใหม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เท่าที่จิ๊บคุยกับทางทนายเจตมาก็คือจริงๆแล้วค่ะ เรื่องของเงื่อนไขการยึดการขอ คืนเงินหรืออะไรก็แล้วแต่จะไม่ได้มีเคสที่ตายตัวขนาดนั้น
ครับ ครับ
สามารถพูดคุยได้ สามารถปรึกษาทนายได้ทุกๆครั้งเวลามีปัญหาค่ะ
ครับ
ก็อาจจะต้องเตรียมเรื่องของเอกสารสัญญาเนี่ยสำคัญ
สำคัญครับ
ในการให้ทนายได้รีวิวก่อนว่าข้อกฎหมายในนั้นเขียนว่าอย่างไร
ครับ
พฤติกรรมการชำระเงินของเราเป็นอย่างไร ไม่ใช่ว่าเราก็ขาดนัดชำระคือเราผิดสัญญาไปแล้ว แต่ถ้าเกิดทางโครงการยังไม่ได้ออกจดหมายยกเลิกมา
ครับ
เราก็ยังมีสิทธิ์ในการ ฟ้องร้องหรือว่าติดตามเรื่องของเงินดาวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะให้ทางทนายเจตลองสรุป
ครับถูกต้องครับ
wrap up เร็วๆสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาตอนนี้ค่ะว่าถ้าเกิดอยากจะหาทางแก้เรื่องเงินดาวเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง
ก็พูดคุยกับทางเจ้าของโครงการตัดสินใจก่อนว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับถ้ายังจะเอาก็ขอเลื่อนระยะเวลาขยายระยะเวลาว่าเราจะรับโอนเมื่อไหร่พูดคุยกับทางเจ้าของโครงการแต่ถ้าตัดสินใจว่าไม่ไหวแน่เลยก็ต้องยกเลิกสัญญาทำให้มันถูกต้องนะครับและจำไว้ว่าเขาอาจจะริบเงินจองเงินทำสัญญาเราได้แต่เงินดาวเขายังไม่มีสิทธิ์ริบเรานะครับเว้นแต่เขาพิสูจน์ได้ว่าเขาเกิดความเสียหายขึ้นแต่เราก็ต้อง
ค่ะ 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 อืม
มีหนังสือบอกเลิกเขาเป็นกิจจลักษณะนะครับเพื่อลดระยะเวลาความเสียหายของเขาลง ครับ
ก็ถือว่าเป็นไอเดียดีๆนะคะสำหรับใครที่
ครับ
inbox มาถามเนี่ยคิดว่าคลิปนี้เคลียร์เกือบทุกประเด็นเลยนะคะแต่สุดท้ายแล้วค่ะถ้าเกิดใครที่อยากจะปรึกษาทางทนายเจตนะคะสามารถติดต่อทนายเจตได้ทางช่องทางไหนบ้างแล้วก็รวมถึงจริงๆแล้วมีช่องในการไปออก
ครับ ครับ
รายการวิทยุเป็นฮอตไลน์ด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวฝากนิดนึงค่ะ
ครับ ก็ ผมจะออกทุกวันอาทิตย์ของอาทิตย์แรกของเดือนนะครับรายการวิทยุ
ค่ะ
97.0 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะทำเป็น เริ่มมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับชื่อ Legal Talk by ทนายเจตนะครับ
ชื่อช่องอะไรคะ ค่ะ ค่ะ
ก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าใหม่ใน YouTube แต่ไม่ได้หน้าใหม่ในวงการทนายแน่นอนนะคะมีประสบการณ์ที่เชี่ยวชาญนะคะ
ครับครับ
หรือว่าอีเมลมาตามอีเมลที่จิ๊บขึ้นอยู่ให้ตอนนี้นะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทนายเจตมากเลยที่มาให้เขาเรียกว่าความรู้ดีๆ
ครับ
การแก้ปัญหาดีๆสำหรับปัญหาที่ทุกคนเจอในตอนนี้นะคะ
ครับ
ก็ขอบคุณทนายเจตมากๆเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณจี๊บครับสวัสดีครับ
ค่ะและเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหานะคะโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆรวมถึงความรู้อสังหาดีๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจแล้วก็ YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะสำหรับคลิปหน้าค่ะจิ๊บจะพาไปดูโครงการไหนหรือมีความรู้ดีๆอะไรมาพูดถึงนะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะ